ยัง อุ้ยเฮ้ย โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheBossZaZ TH กันด้วยนะครับวันนี้นะผมก็อยู่ใน map Pet Simulator 99 นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มหมุนวงล้อนะครับผมโดยที่ผมนั้นจะใช้ ตัวทั้งหมดถึง 108นะผมซึ่งผมสะสมไม่ได้ครบมากกว่า100แล้วนะผมแล้วก็บวกกับ กุญแจถึงผมจะไม่เก็บ100นะผมแต่ผมว่าผม คิดว่าผมใช้เถอะนะโอเค ยังไงก็วันนี้นะผมก็จะมาลุ้นดวงกันนะผมว่าผมจะสามารถ หมุนแล้วก็ได้ตัวฮิวหรือเปล่านะผมจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มสุ่มกันเลยนะผมโดยที่ผมนั้นจะ ใช้ดวงจากนี้ด้วยครับผมไม่รู้ว่ามันช่วยหรือเปล่านะผมแล้วก็ ใช้น้ำยาด้วยนะผม เพื่อเพิ่มโชคนะ เอาสัก50 นาทีแล้วกันโอเคปะ แล้วก็ไปเริ่มหมุนกันเลยนะผมถ้าเกิดไม่ได้ของดีผมก็จะกอไปเรื่อยๆนะผมโอเคเราเริ่มจาก หมุนวงแรกเลยแล้วผมป่ะ ไหนวันนี้จะได้อะไร โอเคเกลือนะผมป่ะ หมุนต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าผมจะได้ของดีนะ เฮ้ยอย่าได้น้ำยานี้มากกว่านั่นแหละ หรือว่าเราต้องใช้นะ อุ้ยอุ้ย เกือบนะเกือบนะ โอเคผมก็จะขอกอไปเลยนะผม นี่ผมส่งมาครึ่งนึงนะผมยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย แต่ของเกลือ เยี่ยมจริงเลยเกม
A few moments later.
มาอันสุดท้าย ไม่มีฮิวเลย เยี่ยมจริง ผลปรากฏว่าที่ผมสุ่มไปทั้งหมด100 กว่าอันนะผม เกลือ แดกไหมล่ะ <laughs> เกลือหมดเลย เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ ในเมื่อไม่ได้ หิวก็เดี๋ยวเรามารอทางเลือกสุดท้ายครับผมก็คือกุญแจนี้ผมทั้งหมด 23 ดอกนะผม เอามาลุ้นกันนะผมว่าผมจะได้ตัวนี้หรือเปล่านะครับ โอเค ดอกที่1นะผมไปโอเค ไปอันที่2เฮ้ยได้มาดอกนึงว่ะ โอเคเยี่ยม ไหนสิอุ้ยได้ดอกนึงอีกโอ้โห ไม่โชคดีจังวะ โอเคต่อไปเริ่มเกลือแล้วนะ ทีนี้ก็เหลือ20 ดอกใช่ไหม โอเค เยี่ยมไป ยัง อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ผมได้ฮิว เฮ้ยผมได้มาแล้วเฮ้ยอย่างที่คาดไปเลย ว้าว โอ้โห เฮ้ยผมได้ฮิว โอเคไปเราสุ่มต่อเลยผมเผื่อจะอีกตัวหนึ่งนะผมไม่ก็อาจจะได้ชามก็ได้นะผมไป สุ่มกันต่อเลยนะ โอเค เชี่ย โอ้ในเมื่อวงล้อไม่ได้มาได้นี้แทนเนี่ยนะ เฮ้ย โอเค ได้ไปดอกหนึ่งอีกแล้วตอนนี้เหลือ15ดอกนะ เผื่อจะได้อะไรที่นอกจากฮิวก็ได้นะผม โอเคได้ไปดอกหนึ่งอีกแล้ว มา เดี๋ยวโอเคต่อไปก็เริ่มเกลือแล้วนะ เหลือกี่ดอกแล้ววะ เหลือ10ดอกครับผม10ดอกสุดท้ายนะ มา เหลือ7ดอกแล้วนะ เอ้ยโอเค6แล้ว6แล้ว มาต่อไปก็5แล้ว มา อันที่4เหลือ3เหลือ2โอเคดอกสุดท้าย โอเค เอ้ยไม่อีกดอกนึง โอเค ก็ถือว่า พอใจแล้วนะผมที่ผมทำคอนเทนต์นี้มาผมโอเคอย่างที่คาดไปเลยว่าผมจะได้ฮิวมาผมโอเคอันนี้เป็นฮิวตัวที่2แล้วนะ แล้วก็ไปใส่เลยครับผม แล้วชามที่เราจะใส่นั้นก็คือ เอาชามอันไหนดีวะ Lightning Charm ไหม หรือว่าใส่ชามนี้ดีแต่ผมว่าผมอยากใช้อันนี้มากกว่านะ โอเคปะ เราใส่ชามนี้ไปเลยครับผมโอเค โอ้โหดูราคาสิครับ 13.4 M เพชรอะและตัวนี้ที่ผมได้จากสุ่มจากอีเวนต์คริสต์มาสเนี่ย โอ้โห9ล้านเหรอ โอเคอันนี้ผมได้ฮิวตัวที่2แล้วนะผมโอเค เยี่ยมไปเลยในมือวงล้อไม่ได้สุ่มไปแค่นี้แหละโอเคที่สุดก็ได้แล้วผม สำหรับวิดีโอนี้นะผมก็ใครที่ชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมถ้าเกิดมีคนมาถามว่าแจกคิวไหมผมไม่ครับผมผมขอเก็บไว้ก่อนนะผมเพราะว่าดวงผมเริ่มไม่มีครับผมผมไม่ได้เติม game pass อะไรไว้นะผมใช้แค่สมุดแค่เนี้ยแล้วก็แค่น้ำยาเนี่ยไม่ได้บวก buff พวก ฮิวเลยเลยผมแต่อาจจะมี buff heal ในช่วงเวลาผมก็คือมันจะคูณ3ใช่ไหมครับผม ซึ่งแน่นอนว่ามันเหลืออีกแค่ชั่วโมงเดียวโอเค ก็ขอไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ เจอกัน
5,5.